มากินกันได้ครับที่เมืองเหนือโอ้
เอาที่นี่แหละเดี๋ยวชาแบต
สุดยอดครับสุดยอดมือครับผักต้องทำ
มันเล่นเกมอยู่เอาคอมให้มันเล่น
เมืองใกล้ๆพี่น้อง
ได้ขนม
ตัดตัว แบบที่เด็ดนะครับที่เด็ดของร้าน LA นี่ครับพระเอกสุดหล่อครับนี่ มากิน
ฟังเสียงฟังเราเพลงก่อน ไม่ปล่อยคลิปแล้วนี่
ย้อนครับ วางอย่างหมูครับ สวัสดีครับพบพอกันอีกแล้วเด้อครับผมพี่น้องครับ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งชม มารับชมรับฟังคลิปนี้ครับขอให้ อยู่ดีมีแฮงเด้อครับให้ร่ำรวยๆเด้อครับผม เนื่องในโอกาสถือหวยครับ ถือหวยครับ395เนาะครับ ก็ได้สิได้มาเฮ็ด นี่ครับเนื้อย่างครับหมูย่างครับแล้วก็นี่ ซาซิมิครับนี่ กินซาซิมิกินให้เบิ่งครับพี่น้องเด้อครับมากินน้ำกันเด้อครับ แซ่บบ่แซ่บมาเบิ่งเด้อ มีร้าน LA Drink and Food ครับผม ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลลำปลายมาศแล้วก็ติดร้านอันดาคาแคร์ด้วยครับผม นี่ครับกินวาซาบิวาซาบิกับปลาดิบครับปลาแซลมอนสดๆครับ อยู่ที่ร้าน LA นะครับ ผู้ใดที่เข้ามาชมรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากติดตามครับร้าน LA Drink and Food เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับผม มันจะมีกับข้าวอาหารอร่อยครับผมร้าน LA Drink and Food แล้วก็มีปลาดิบนี่ครับ สดใหม่ทุกวันครับพี่น้อง ครับนี่มากินกันเด้อครับชิมเมืองเหนือ โอ้
เอาที่นี่แหละเดี๋ยวชาแบต
สุดยอดครับสุดยอดมือครับผักต้องทำ
มันเล่นเกมอยู่เอาคอมให้มันเล่น
เมืองใกล้ๆพี่น้อง
ได้ขนมเลย
ตัดตัว แบบ
บิ๊ก
ที่เด็ดนะครับ ที่เด็ดของร้าน LA ครับผม ครับฝากเด้อครับผม
เอา ไปใส่
ผู้ใด
อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
บ่ได้เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวรอ
ผู้ใดมาก็ลองมาชิมเมืองครับผมร้าน LA นี่ครับปลาสดไม่ทุกมือครับผม และมีดนตรีสดให้ฟังทุกวันครับผม ครับ อยู่อำเภอลำปลายมาศเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้องครับมากินมา
มาเอาว่าหลายดอก เอา เมื่อเปิดร้าน
เที่ยวกันได้เด้อครับผมพี่น้อง
เออเดี๋ยวเอาโต๊ะหลักเลยบิ๊กตรงนี้กับ
ครับ
พี่ป่ากับอีหลักสี่คน
ขอบคุณครับ ครับพี่น้องเด้อครับมาเด้อครับผมนี่
เอามันเริ่มหนาใสขึ้นแล้วตัวนี้
เมนูเด็ดเลยครับนี่ เมนูแนะนำครับผมตำข้าวโพดกุ้งสดแล้วก็ซาซิมิ
หน้า
แล้วก็จะมีชูชิครับผมที่ร้าน LA แล้วก็มีส้มตำพวกตำเนี่ย
ที่หลาลองมาหนาใสหน่อยนะ
ทางร้านเราจะรสชาติแบบ ทีเด็ดมากเลยครับ ครับนี่โอ้เนี่ย ตำข้าวโพดกุ้งสดครับ ข้าวปาก
เขาบ่ดูดให้อะกูว่า
สุดยอดพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมมารับฟังคลิปนี้เด้อครับผม ขอบคุณที่ว่าเป็นแรงเชียร์แรงใจให้
เอาโตโยส่งคลิปน้องปางมาให้แล้ว
น้องให้นุ่มคนนี้เด้อครับผม
น้องปางร้องเพลงเอาไปฟังเสียงน้องปางร้องเพลงด้วย
อืม
มันปล่อยคลิปแล้วนี่
เดี๋ยวอันนึงครับ กำลังย่างหมูอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องกุ้งสดๆครับ
เดี๋ยวเอามากิ่ง เอาไว้นี่
จริงบ่
ต่อด้วยน้ำชาครับ
เช่นบ่
น้อง ปลาสดอีหลีครับ แล้วก็แซ่บพร้อม
บ่มีดอกหมูทะน่ะ
อ่า
มีแต่หมูย่าง
เจ๋วสุดยอดเลยพี่น้อง ครับผม ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเด้อครับผมพี่น้องครับผมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องให้หนุ่มเลยเด้อครับผม
วันเดี๋ยวตัวไปฟังเพลงน้อง
ขอบคุณเด้อพี่น้องครับ
นี่มันส่งไอ้นั่นมาแล้วของโตโย บอกมันปล่อยคลิปแล้ว
สุดยอดเลย
น้องปาง
มันเป็นอะไรที่อร่อยมากเลย
เป็นนักร้องอยู่ร้านน่ะ
กินนี่ บ่พอนะครับต้องกินอีก
นี่เขาไปเบิ่ง YouTube เออ
นี่ครับพี่น้องครับเนื่องจาก ถึกเลขครับ กำลังย่าง หมูอยู่ครับนี่ หั่นกินกับแกล้มครับพี่น้อง นี่ละอ้าวจวดจ้ะพี่น้องจวด
เอาแล้วมันคือคนหาว่า
โอ้ย
ฮะ
นี่ครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับ
มันรู้สึก
เมนูเด็ดของร้าน LA ครับผม นี่จะมีปลาดิบครับ
Official เนาะ
ปลาดิบแล้วก็วาซาบิเนาะพี่น้องเอากินน้ำกันครับกินน้ำกันเด้อครับพี่น้อง
กินไป
กินกินกินเอากินให้เบิ่งเนี่ย จะคำดู โอ้นี่ครับ นี่ครับพระเอกสุดหล่อครับนี่ มากินปลาดิบน้ำครับ ต้องใส่วาซาบิเพิ่มเนาะ
กินไม่ค่อยเป็นเลย ยังไม่เห็น
ครับผม หลายเลยครับมื้อนี้เทิงย่างหมูครับแล้วก็ ซาซิมิแล้วก็ตำข้าวโพดกุ้งสดครับพี่น้องกินไปแล้วครับนี่เหลือนี่ครับ หมูครับ หมูย่างครับ มักย่างดีๆครับ กินกับแกล้มครับพี่น้อง เนี่ยครับเบิ้งกินเบิ้งครับนี่พี่น้อง กินแบบร้อนๆเลยครับนี่กิน นี่วาซาบิ <laughs> แจ่วว่าท่านได้เห็นมาครับ แซ่บเลยครับกินกับวาซาบิก็แซ่บ แซ่บอยู่ครับ ใช้ได้ด้วย ขนาดไม่ใช่แก้วเนี่ย กินกับวาซาบิก็แซ่บ มาครับพี่น้องมาเกี่ยมกันนึ่งใกล้ๆ สุดยอดเลยครับ ลาบปากครับพี่น้องนี่ ยอดครับ ขอบคุณครับ